กระมังเลยนะ
พี่ถุยเดินบ้าง
สนุกสนานเลย
ไอ้นี่สู้อยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเบาๆดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงเบาดิ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เล่นของลูก
เอาเว้ย
ผมโทษผมเสมอหรือชนะแพ้นะ
โอ้ยดูกัน
ชอบใจชอบ
อย่างนี้ไม่ได้แล้วเลยนะ
เราเชียร์หมีอยู่แล้ว
เออเย็ดแม่จับไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอามาก็ลงนะ เจอเคยลองตามไหน ลงได้ เคยลองได้ สู้คนตามคนกำลังเลย เข้าไม่เข้า เอา เข้า
เกมจริงนี่มันใครถึงเท่าไหร่ก่อนวะ
นี่ เออโบ
ใครถึงเท่าไหร่
ก่อนอ๋อนี่รอบจริงถึง8 8 8
เตะกันเท่าไหร่7เลย
15รอบจริง8ถ้ารอบรองก็เช้า7
5 8เองเรา
ก็15ครับผม เอาละที่จะอะไรวะ รอบนี้ได้มาตู้ละได้มาตู้แล้ว ได้การแล้ว ปากหมอกับปากหมอ ปากหมอที่สู้ปากหมอที่สู้
กลับแล้วเหรอ
ปากหมอสู้ ปากหมอสู้ เอาตัวไล่เยอะมาก
รวย
รวย ไอ้ตัวจริงๆ
แม่
โอ้ยเยอะ จะแตกเลย ตัวจริงเลยนะ
หาวิกัด ลูกแต้มมาอ่อนมันวิจารณ์
ไป5-3เลย เอา4 เท่า4 เท่าอะไรได้ มาขอโทษมาขอโทษแล้ว ขอโทษแล้ว มันอยากได้ขอโทษแล้ว
จุดนี่ เขาบอกว่าเส้นเล็กนะ ใส่ เส้นเล็กเนี่ยใส่สารกันบูด 17,250 อันตรายที่สุด แต่จริงๆแล้วต้องเลิกนะ เส้นหมี่ 7,800 เส้นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ 7,300 ก๋วยจั๊บเส้นเล็ก 6,300 บะหมี่โอบะ 4,500 เส้นใหญ่ 4,200 เส้นใหญ่ปลอดภัยสุด ก็ยังมีสายกันเหลือ
200,000 240,000
มันจะเป็นอะไร
240,000
ไม่ได้ เส้นที่ไม่ครบสามเลยคือเส้นบะหมี่เหลือง
ประวัตินี่
เส้นก็โอเค
เดี๋ยวลงมาให้ประวัติเจอมาก
ร้ายถ้าดูจริงนี่ต้องให้ เข้า ถ้ารวมเลย 5 3นี่นะ เก้าใครเนี่ย เก้าของเก้าเดียว
นี่ถึงมันหรือสี
สี่เข้ากับ5 4 5 3เนี่ยนะไกลเลย
แค่ทานปัดกันนั่งอะไรเงี้ย
สี่เท่า
สี่เท่า
ดูด้วยกันไม่เห็นว่าสี่เท่าโอ้ยอะไรวะ อะไรวะ
ไม่ได้รู้
ไม่รู้แล้วอยู่รู้จะไม่รู้เฮ้ยรู้ไง แต่แล้วความเชียร์แพ้แล้วมา ดูเสร็จแล้วเราต่อ
มึงเสียงดังอ่ะมึงไปว่าเมื่อเช้าว่าเจ๊คนนั้นอ่ะ
แพ้ได้
เขาไปตามลูกค้ามาต่อยมึงรู้
เจ๊ไหน
มีจำนำหมด
เจ้าเราเนี่ย ไปเก็บเงินบ้านเขาทุกเดือน เดือนละ3 ศพ 4 ศพ
เอาจังหวะอยู่
ช่วยที่ไหนรู้บอกศาลเจ้าผมตรงๆเนี่ยไปเก็บเงินบ้านเขาเดือนละ3 เดือนละ3-4 ศพศพละแสนศพละ40 40เสียชื่อหมดไม่มีจริงไม่มีไม่เคยมีหรอก
เอาใจมาก็หนี
ไม่รู้คนไหนโกงคงจะแบบว่าเจอขอบัตรข้าวแล้ว
เขาคงพยายามเกิดเจ็บนะ
ไม่จริงหรอกแต่เงินก็ไม่เคยมีหรอกเดือนละ3-4 ศพไปเก็บทุกเดือน ไม่มีโกงยังไม่มีผมพูดไม่ได้ที่เสียชื่อหมดเจ้าเจ็บเสียดิเปิดมาไปร่างไก่อ่ะ ถ้าบอกไม่เรียนที่ เสียเนี่ยที่รู้แล้วนะ ยกเองอะไรเนี่ย
ซื้อมาใช้ไม่ได้เยอะมาก
ดูเล่นบอลกันนะบอลที่อยู่
เนี่ย ใครกิน
เวลาบางจังหวัดไม่
2 ทุ่ม 15
เชียงใหม่
อะไร อะไร
แย่ ซื้อมาแล้วก็ใช้ไม่ได้
น่าจะแพ้ที่สาม
กูไม่ช่วยมึงนะมึงบอกให้ไอ้ที่มันเนี่ยลูกค้าก่อน
ไม่ต้องไปกลัวเขาลูกชายเขาเป็นง่อย
เสียชื่อหมดไม่ใช่เหรอ
ไม่
เดินไปเก็บบ้านเขาวันละ3-4 ศพ
ไม่ต้องกลัวญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องลูกชายเขาเป็นง่อย
เรื่องอะไรเนี่ยผมก็รับใส่ชุดไปก่อนเลย
กูไม่อยากจะพูดกับมัน
แต่ยังไง
ไก่รู้จักป่ะ
แม่ปุ๊บไปพวกเฮ้ย
เสียชื่อหัวไม่ได้ผมไม่ได้
ไม่มีมาพูด
ไม่รู้กับแต่ดูไม่รู้จักผมก็มาหามาขอบัตรข้าวแหละแล้วดูเราจะขอบัตรไง
แล้วมาอยู่นี่
บอกว่าจะขอบัตรข้าว
7-80 ปีแล้วแล้วก็ยกมือสาบานเลย
แต่เขาต้องมีเสา เวลาแดดทีไรไม่เคยไม่มีเสา
ภาษาจีนก็อย่างที่โยนป่าไม่ว่าเสียชื่อเราพูดหมด
เขาบอกว่าไม่เคยมี
โอ้
ไม่มีหรอกคนไม่มี บอกว่าเข้าใจหรอกที่
ไปเรียกมาเองไปเรียกมาเลย
เนี่ย
เขาอยู่
ไอ้แย่แย่แย่
เรา4-4นะ4-4นะ เราว่า4-4นะ
ลงสัญญา
ก็เรื่องที่โต๊ะตาหรือเป็นตาหรือตึกไหน
อ๋อนี่เรือเหรอ โอ้ยมองเป็นโคน
เสียชื่อเราก่อนแหมไม่ได้เราทำผมก็เพื่อส่วนรวมนะ
โอ้ยกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรือหรือว่า
อะไร
นี่มันเรือยังมองเป็นโคนโทษทีสาลาย
พี่รวย พี่รวยมาช้าเอา เอ็มเดินพึ่งมา เอา คนกดมา แล้วเอาอะไร
เราจะกลับบ้านอยู่พอดี
เอาไปดิฝาบัตร เอา ไปชนเขาล้มนะ ไปชนเขาล้มดูด้วยนะเดี๋ยวแกระวังเดี๋ยวชนเขาล้มนะ
แล้ววันนั้นออกป่ะ
ออกก็ดิไม่เอาเองโอ้
ทำไมไม่บอกอ่ะ
โอ้
วันนี้เดี๋ยวแกตัวนี้
แกตัวไม่มีแล้วแกตัว
ปิด
ไม่เอา
แล้วตอนจะปิดแล้วมาบอก
วันนี้ตัวเปิดก็ถูกด้วยแม่ เบอร์2ฮัลโหลฮัลโหล
เออ
นี่เขาถ่ายไปทำไมเนี่ย
ก็จะถ่ายไปลงในนู้นไง
อ๋ออินเทอร์เน็ตเหรอ
ไม่ใช่ในเน็ต
ไม่ดูภาพเลย
เฮ้ยเล่นกับหมู
เออเล่นกับหมู
จะว่าได้ไงว่าหมู
นู่นเสื้อหมากแดงกับหมูอยู่
หมากแดงอ่ะ
ภาพเลย
นะ มันชนเขาล้มนะเขาโตปี้อยู่มันชนล้มนะ โตปี้โตปี้ เป็นผู้ตัวอีก ใครอ่ะทำไมอ่ะ โตปี้ ประวัติเดี๋ยวชนเขาล้มประวัตินะ ใครอ่ะ
โดดเข้าไปเลย นี่ตรงนี้มองเป็นโคนทุกทีไอ้แม่งใช้สายตาไม่ดี
กระดานด้วยพี่ตุ้ยกระดานมันขาวใช่ไหม
ใช่อันนี้มันที่แรกนึกว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยไอ้ที่ไหนได้เป็นเรือโดนสอง โอ้
ฮะ เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยว เขามีงานนะเดี๋ยวตัดแต่งงานที่มีงานเย็นนี้ แต่งงานงานแต่งงานแต่งงาน เนี่ยผมจะแต่งเย็นที่6 โมงเย็นว่างมานะ อย่าลืมมานะมาได้แต่ห้ามร้องไห้นะ อย่าเสียใจไม่ได้นะ ห้ามเสียใจนะแต่ก็ยังมีใจอยู่นะ
เนี่ยทุกทีมองเป็นเรือ มองเป็นโคน
ผมว่าอย่างนี้ขึ้นกันลำบากแล้วเนี่ย
ตู้ออกลูกนี้ ตู้
ไอ้เมื่อวานลองเล่นต้องรอ ไม่ลำบากเลยแต่เรามีทางขึ้น จริง
ตุ้ยเอาจริงใช่ไหมเนี่ยรู้นะ
ก็ขนุนมันก็เล่นแต้มวันนั้นที่เราชนะกันมันมีแต้มจำไม่ได้มันเหมือนกันรูปแบบเหมือนกัน ที่ขนุนโดนรูปแบบอย่างนี้แต่ไม่รู้เราขึ้นแต้มไหน แต่เดินเหมือนกันเลย เที่ยวเรือมากดโคนอย่างเงี้ยแล้วเราก็เดินไปตาลาย
เนี่ยดูเลยไม่เอา ไม่ต้องมาอยู่แต่รอเก็บของ ลูกค้าที่
ออกไปก่อน
รอต่ออย่างเดียว
โอ้สองพันเลย
มันจะช้าไปอยู่
ความ
ตายด้วย
การที่มีสองว่า
เปลี่ยนมาเล่นแดง
ลูกบนสุด
พอเขาเรียกเขาเดินร้องไห้ไปเลย
ไปทำมันทำเด็กแล้วนะ
เสียใจนะ
ไม่เป็นไรหงายคงไม่เป็นภัยกับเรา กินไปเรื่องคงจะมีอยู่เฉยๆดีกว่า หงายเลยพี่ทุยหงายเลย
ไม่ได้ไม่
เดี๋ยวผมก็ขุนเฝ้าไว้ตรงนี้หงายเลยครับหงายเลยหงายเลย
ไม่ได้หงายเป็นรองหงายไปคุณก็ไปอยู่ตรงนั้น ตู้กินเปิดลุกมาเนี่ยขึ้นม้าเมื่อได้เป็นกระจาย
เขาจับเราไว้
คุณลุงครับครั้งที่แล้วคุณลุงเล่นกับเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่
เขารอเล่น
ผูกไว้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 
ไม่ได้รอแล้วเรื่องนี้
เดี๋ยวเราไปตกเรือไปตาลูกค้าดิเท่มาก
อ๋อหายไปแล้ว เขาไม่ยอมกินเราเป็นม้าเราใช้การไม่ได้ เดี๋ยวม้าเราใช้การไม่ได้
ไม่ต้องไปใช้มันพี่ทุย
ม้าจะได้ใช้การได้แล้วเรากินฟรี
มันอยู่อย่างสงบ อย่าต่อเรือนะ
ไม่ต่อ
เฮ้ยจะเข้ามาได้ยังไงผมยังสงสัยอยู่ จะกินสองเลยเหรอ
กินสอง ต้องเอา
นี่นะ เรียกว่า
เราไปไม่ได้ที่
อย่าทะเลาะกันเลย
ทะเลาะกันเลย
บุกเข้าไปเลยดีกว่า
เอาเหรอ
ไม่รู้
อีกทีนึง ได้อีกทีนึง
ตกลงพี่ไม่ได้กินเหรอ
ฮะ
ตกลงพี่ไม่ได้กินเหรอ
ไม่กิน
นึกว่าพี่กินแล้วจะเอาโคนขึ้นมา
ไม่เอากลัว ไปทะเลาะอะไรกันหน้าบ้านเราก็กินแต่เราแบบดูแล้วมัน <laughs> ผลประกอบการน่าจะดี แกมีหลอกเขาด้วยนะมีเปิดคอให้เราเตะด้วยนะ
โอ้ยพี่ทุ้ยไม่ธรรมดา
ก็เป็นคนเจ้าเล่ห์
ลูกล่อลูกชนนี่แน่นอนคนนี้
ไม่ใช่คนดีหรอกพี่ตุ้ยเขาเล่ห์เหลี่ยมแบบลา
ผมถึงชอบพี่ทุ้ยไง โอ้โหพี่
ไม่
ไม่คุ้มใช่ไหม
ไม่คุ้ม
เออหน้าขุนเราเลย
เพราะเราส่งตัวเยอะเกินไปนะ
ใช่ ต้องมาให้เขาส่งมาบ้าง
เห็นนะ
ฮะอะไรนะ
เราส่งเขาก็ต้องหลายตัว
เราส่งไปตั้งหลายตัวเป็นไงล่ะโอ้โห
ไม่มี เราไม่ได้บังคับอ่ะพี่ตุ้ยส่งมาเองจะมาโทษอะไรผมได้อ่ะบล็อกกลับไปก่อนดิกลับไปก่อนดิ
เสมอพี่
เสมอก็คือเสมอ
เสมอก็คือเสมอฝืนไม่ได้
เสมอป๋าก็จะได้ลงนะตามนี้ป๋า
เราหมุนตรงนี้ก่อนทีนี้ เปิดหน้าไปยั่วนะเปิดหน้ายั่วกินสองเปล่า
มีกระดานอีกใช่ไหมพี่ครับ
มีข้างบนข้างในก็มี
เอามากินสองเปล่าเลือกเบี้ยพุ่งเข้ามาแล้วพี่ตุ้ยลุยผมเชียร์อยู่
อ้าวกินแพ้ก็ให้ป๋าเล่น
คิดดูนะคิดอะไรอยู่เห็นนี่บุกเข้ามาเชียวนะ
แต่นำมารุนแรงอีกเอาให้ขาดที่สุดไปเลย
โอ้โหอาจจะเป็นรองบ้างช่างมันเถอะไปโคน หามือ
อ้าวโคนสองตัวพี่ไม่ลองหรอก
ไม่ค่อยดีตัวนี้ขาดเยอะ
อ้าว
ที่เคยขุนมา วนเมื่อกี้ก่อน
ต้องไปอยู่แล้ว พี่ตุ้ยกลับ
เดี๋ยวเอาเบี้ยไปสู้
เดี๋ยวเบียร์ไปสู้โอ้โหเป็นไง
เฮ้ยก็เข้ามาได้ยังไง
โอ้โหจบเลย เนี่ยถ้า ดูโคตรอะไรเงี้ย
โอริโอบอกโอริโอมีมุมแล้ว
ถึงบอกอย่างนี้ดูว่าแม่งเลยลูก
มุมแล้ว
เสร็จแน่พี่ตุ้ย
นี้เดี๋ยวเรา มาก
ขู่
มีมุมแล้ว
ลูกนี้เดี๋ยวเราลองมาก
นิสัยไม่ดี
ไปว่าพี่ตุ้ย
ปลูกไว้ก่อน
เอาไปบ้างดิเออ
ไปมากกว่าไหมอะไรวะเนี่ย
ไปได้
เครียดอะไรวะเนี่ย
กินอะไรไม่ได้หรอกพี่
เนาะเดี๋ยวเราก็เข้าไปผูกอุดรูตัวเองเลย ตัวนี้ไม่โดน
อ่านเกมลึกเหลือเกิน
ไม่ได้หรอก อะไรนะกระหนุ่มเจ้าเสน่ห์
เออใช่
นี่นะมาไหมมาไหมครับหนุ่มเจ้าเสน่ห์จะมาหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า
เขาเอาม้าลงไปผูก
ไม่รู้ไม่บอกศัตรูบอกไม่ได้
เอาม้าลงไปผูกแล้วก็จับ
กิมก็บอกไม่ได้เดี๋ยวไปเข้ากับพี่ทุยอีก
ผูกก็ผูกไป
ไม่ผูกแล้วครับผูกทำไม ถามว่าจะกลับหรือเปล่า ถามว่าพี่ทุยจะกลับดีๆหรือเปล่า
ไม่กลับแล้ว
ไม่กลับโอ้ย
โอ้โห
คุณได้สุดนั้นตรงนี้เอาเรือจับกินนี่จับกินนี่ นั่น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  นั่น
ผูก
คิดประทุษร้ายต่อคนเราก็ดำเข้าไปตอนนี้ดิกันตอนนี้ไว้
ล้ำไป
ดำเข้าไปนั่นนิสัยไม่ดี
ล้ำมา โอ้ เขาล้ำเราได้เราก็ดำมา
นี่ อาเซ เขากินมาแล้วก็เบี้ยกินไปยันเขาไว้ได้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเรากินตัวนี้ทีเลย
กินกันมันก็หมดแล้วนะพี่ไม่มีอะไรแล้วนี่
กินโคนก่อนแล้วกินไม้ทีน่าจะชัวร์สุดแล้ว
ใช่
สวยแล้ว
อุ้ยกินครับ กินครับ
กินเลย
จับครับ มันก็ยังไม่ตายว่ากิน
หมาไปอีกตัว
อย่างนี้เหรอ
นี่นู่นน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเดินไม่ได้หรอ
มันเดินในตาเดียวแล้วนี่ มันเดินในตาเดียวเรา ขึ้นไป
เล่นแบบก็ได้ เรียงสองแถวไปเลย
ลียงกุ๊ก
มันคือตัวอะไร
ก็กินไหมล่ะ
กินดิเก็บไปทำไมรู้จักการกิน
ลึกเข้าไป
เรียงสองชั้นไปเลย
มุดมุดมุด
ไม่ให้มุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่มุดเหรอตัวเธอ มานี่ปั๊บพลุกปั๊บกิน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 ไม่ค่อยดีแล้วเฮ้ย บล็อกกันบล็อกกัน
ถอนไปก็ได้เหรอยังไงมันก็อยู่
บล็อกก็บล็อกไป ไล่กัน
มาเลย
มุดเข้าไป
สอง
มาเลย
งง
ก็นั่นน่ะดิทำไมพี่ไม่กินเขาอ่ะ
ทำไมพี่ทุยทำกับผมอย่างนี้
นึกว่าไม่เห็นนี่
ทำไมพี่ทุยทำกับผมอย่างนี้
เรียงไปสเปะสปะ
กรีดอย่างนี้แต่ว่าแตกเลย
ยะเลยเป็นยาก
นี่แน่ลุกก็ไปที เฮ้ย ชักไม่ดีแล้วสิอย่างเงี้ย
พี่ทุยยิ้มเลยเป็นไงล่ะ
พลิกมาได้ยังไงวะเนี่ย เมื่อกี้หมากไอ
พี่ทุยมายิ้มอย่างนี้ได้ยังไง
้แพ้ได้แพ้แน่แน่แพ้เห็นเห็นนะ
สามเลยนะ ไม่เอาสามก็นะ
เขาบอกแล้วเขาไม่ใช่คนดีครับ
เก็บหมดด้วย ลืมไปนึกว่าเอาทอยไปสองที
ทีเดียวทีเดียว
ฉันทอยไปสองที
ทีเดียว
ว่าคิดว่าติดตัวกลับ ก็เลยทอยเอาทอยเอาเห็นอยู่เนี่ย คิดว่าติด
เอาไปนี่โอ้โหหายหน้าหายตาเป็นอาทิตย์เลย โอ้โห เราเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยว เ
เฮ้ย ไม่เอาครับลุกเลย
ไอ้ต้นน้ำส้ม
ดื่มดื่มดื่มหมดเลยอร่อยมากเลยครับมี
แล้ว
ของจาก
ผมมาของนอกอ่ะ สำคัญเนี่ยไอ้น้ำผักผลไม้ของเราจะ 10% หรือ100%เหมือนบ้านเรานะหรือว่าน้ำส้ม
จากรอบรองแล้ว รอบ ขอเปลี่ยน
มีเจ็ดนู่นเจ็ดนี่นะโฆษณาของตาลี USD ของ อะไรพวกนี้นะเราให้น้ำตาลเยอะ
ก็ฝาด
แล้วของจีนเนี่ยอ่านฉลากเนี่ยมันผลิตจากหัวน้ำส้มเข้มข้น ของเราเนี่ยพวก
มันก็เลยได้ธรรมชาติ
มันก็
มีธรรมชาติบ้างแต่ว่าคน
ไม่ใช่
นี่จะถ้านะผมต้องออกแรงหน่อยพี่ดุ้ย
ไอ้ธรรมชาติเนี่ย ถามว่าธรรมชาติไหมก็มาจากธรรมชาติแต่มันสกัดมาจากธรรมชาติจริงมันไม่ได้แบบ
โอริเออร์นะ
มันไม่ได้ทำ
ผ่านล้าง
แบบดั้งเดิม
แบบคั้นจากล้างให้สะอาดปอกเปลือกแล้วคว้านเมล็ดโดยเครื่องจักรเนี่ยแล้ว
ก็ขายออกมาเลย
คว้านเมล็ดก็กรองออกมาแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพแล้วก็ไป
มาตัวแรกหนึ่งแล้วนะ
บรรจุกล่องพาสเจอไรซ์แล้วก็ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ว่าจะปลอดพวกโลหะอะไรพวกเนี้ย มันได้จากโรงคั้นเนี่ยน้ำสะอาดมากแล้วส้มก็ปลอดสารพิษจริงๆไม่ได้ว่ามาจากเหนือมาจากชุมพรมาจากเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแล้วมาค้ากันค้าเกรดกัน
ครับ ของเขาอยู่ที่ไหนที่นั่น
ที่นั่นเลย
ที่ปลอดสารพิษเขารับจากที่เดียวอย่างนั้นว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วส้มเขา น้ำส้มเขาจะ รสชาติคล้ายๆกันและผลจะเท่ากันจะไม่เอาแบบลูกเล็กลูกใหญ่มา ค้ากันมาอะไรเพราะเขาถือว่ามันแปรรูปแล้วมันทำน้ำมาแล้วใครก็ไม่รู้จากข้างนอกไม่อย่างนั้นไม่ถามเขากินกับเราเยอะกินเออของผมเนี่ยมันมาจากเปลือกเนี่ยมันเป็นน้ำมันจากเปลือกส้มเนี่ย
มันดีนะเนี่ยครับ
มันทำให้เซลล์สมองเนี่ยเสื่อมช้าลง
ใส่มาสองตัว
ดีพวกไอ้สมองแล้วก็พวกหลอดเลือด
พว
มันจะดี
หลอดเลือดหัวใจ
หนึ่งครับ
หลอดเลือดในสมองเนี่ยไอ้พวกนี้มันกินประจำประจำโอ้เดี๋ยว
นับแล้ว สอง
ข้างนอกไหมหรือไงครับ
กับเป็น
ครับวันนี้น่าจะสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
เอาละ
ให้ทาง
โอเค
ค่ารถฝั่ง
เพราะว่า
วันนั้นกลับดึกไปหน่อย
เดี๋ยวยังพอมีอยู่เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสั่งเขาไว้แล้วเดี๋ยวจะไปอยู่เพราะว่ามันใช้สถานที่
6-3
ศาสตร์จีนไหว้เสร็จอะไรไหว้เจ้าเสร็จไหว้ พ่อ ไหว้พ่อไหว้แม่เสร็จ
เมื่อกี้ทำเร็วไม่ได้ทำเร็วเลือดตัวนั้นตายเพราะพี่จะยืนคู่อย่างนี้แล้วทำตอนนี้
โต๊ะ อะไรเรียบร้อยเนี่ย ถึงเวลา เอ่อ
เพื่อจะรอดกับเขาบ้าง
จริงไหว้เยอะหน่อย ศาสตร์จีนก็
ที่ต้องกินเลย
ไหว้ไหว้ไหว้ค่อนข้างเยอะแต่
ต้องกินด้วยไม่งั้น
ไม่กินก็ได้ครับ <laughs> ผมกินเอง
เนี่ยอีโต้เหน็บหลังไงเรามึงไล่
โอ้โห แล้ว
อีโต้เหน็บหลังไม่เป็นเหรอ
เนี่ยเฮียเป็นคนชอบดื่มชามากทุกวันนี้ดื่มทุกวันนะ
ใช่เราต้องบังคับเข้าอีโต้เด็บหลังแบบไม่มี
ลุก
อ๋อเคยกินเคยกินเคยกิน
สี่ครับไม่รู้ อย่างนี้ชีวิตรู้สึกดีขึ้น
แต่ของเฮียมันจะชอบเป็นสีเลย
เดี๋ยวก่อนห้าครับ เราไวกว่านะทีเดียวเราเข้าก่อน อุ้ยแทงเข้าไปครับ
เนี่ย
หกครับ
จะ
ไม่ไปโดนกัน
สีอะ
โอ้เกือบแพ้
เอาว่า